ยำปลากระป๋อง นี่ ข้าวร้อนๆนี่จ้า อืม ราดลงไปแบบนี้ อืม หิวข้าวไหมจ๊ะ หิวข้าวไหมเพื่อนๆนี่ มา ไป เยี่ยมาไป ไปตักข้าวกันเพื่อนๆไปตักข้าวนี่ กินข้าวกันดีกว่า ยำปลากระป๋อง ไปดูขั้นตอนการทำกันนะ ง่ายง่ายใครๆก็ทำได้ รับรองร้อย เราจะมาทำยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋อง เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้ แค่มีปลากระป๋อง พริกสด หัวหอม แล้วก็มะนาว และก็มะม่วงนี่มะม่วงกับมะนาวนี่ ใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถใช้แทนกันได้นะแต่ช่วงนี้มะม่วงมันเยอะมะม่วงเบา เยอะก็เลยเอามะม่วงเบามาใช้ รวมกับมะนาวนะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้มะนาวอย่างเดียวหรือใช้มะม่วงอย่างเดียวก็ได้ นี่นี่คืออุปกรณ์ ก็เรียกได้วัตถุดิบ ในการทำยำปลากระป๋อง เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะ เมนูยำปลาป๋อง อร่อยนักแล เมนูง่ายๆ ไก่ๆก็ทำได้ อาหาร ชั้นเลิศของคนบ้านๆแบบเรา แต่คนในเมืองก็กินได้นะ รสชาติ ไม่ว่าเพศไหนนะกินได้ทุกเพศทุกวัย นี่เมนูที่คิดอะไรไม่ออก หรือเมนูสิ้นเดือนหรือเมนูสิ้นใจก็ได้ <laughs> ได้หมดนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำปลาป่องเมนูง่ายๆวัตถุดิบไม่กี่อย่าง แต่ รสชาติความร่อย สุดยอด เดี๋ยวเรามาลอง ขั้นตอนลองทำกินกันนะว่าน่าจะมีน่าจะทำกันได้ทุกคนแหละแต่ว่า เนี่ยอยากจะเอามาทำลงคลิปให้เพื่อนๆได้นำไหลเล่ยกันเล่นๆนะเพื่อนๆนะ นี่ยำปลาปอง นี่วัตถุดิบ ก็มีปลาปอง พริกสด หัวหอม หรือหอมแดงอะนะ แล้วก็ มะนาว ส้มนาวนะแล้วก็มะม่วงเบา มะม่วงเบานี้ มันเป็นฤดูนะช่วงนี้มะม่วงเบาเยอะ มะม่วงเบามากก็เอามาทำยำปลาปองกินกัน เมนู เมนู ร่อยๆให้กับครอบครัวนะ นี่ ง่ายๆทำได้ กินได้ทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวเรามาทำกันนะ นี่ วันนี้เราก็ใช้ปลาปอง ตุกบ้านน่าจะมีติดครัวกันแหละปลาปองกันนะ น่าจะมีกันทุกบ้าน มาทำกันเลยมา ต่อเพื่อนๆนี่วัตถุดิบ ไปเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่มะม่วงมะม่วงก็ ไปซับมาแล้วนะมะม่วงซับ ซับเล็กๆแบบนี้นะ ซับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ พริกสด แล้วแต่ชอบนะบางคนเขาก็ไม่ใส่พริกสดบางคนเขามีพริกป่นก็ใส่พริกป่นก็ได้นะ แล้วก็หอมนี่หอมหั่นเป็นชิ้นบางๆนะ ก็น้ำปลาช้อนหนึ่งนะแล้วก็มะนาวนี่นะ นี่คือวัตถุดิบที่เราจะยำปลากระป๋องนะ ก็เริ่มจะ ขั้นตอนแรกก็คือ นี่ เปิดปลากระป๋องใส่ ลงไปนะ เทปลากระป๋องใส่ลงไป ขอขอขออย่าให้มันลงเลืออยู่ <laughs> น้ำมันก็อย่าให้เลือนะมันร่อยอ่า เรียบร้อยเสร็จใส่น้ำปลาที่เตรียมไว้นะ แล้วแต่ความชอบบางคนก็ไม่ต้องใส่แล้วนะบางคนก็ก็ว่าเออมันมันมีความเค็มอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ นี่ใส่น้ำปลาไปเพราะว่าพอเรายำถึงถ้าว่าปลาปงบางเยอะมันมันไม่เค็มนะมันมันจืดพอเรายำถึงมันไม่ร่อยนี่ใส่น้ำปลาไปนิดนึง แล้วก็โรย โรยด้วยหอม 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 หอมแดงนะ ใส่มาก็ได้ใส่หน่อยก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบนะเราชอบกินหมาเราก็ใส่หมา แล้วก็โรยด้วย ดีปรีหรือว่าพริกสดนะ พริกสด ดีปรีบ้านเราอะนะบ้านเราเรียกดีปรีนะบ้านเพื่อนไม่รู้เรียกอะไรแต่บ้านเราเรียกดีปรี พริกสดดีปรีนะแล้วก็ตามด้วย มะม่วง นี่มะม่วง มะม่วงก็โรยหน้าไปเลยนะโรยหน้า โรยหน้า แล้วแต่ชอบนะ ชอบเปรี้ยวมาเราก็ใส่มา ชอบแล้วแต่คนชอบเลยนะแล้วก็ บีบมะนาวมะนาวบีบไปนิดนึงอ่าเพื่อ โอเค แล้วก็ นี่นะหน้าตามันจะอยู่แบบนี้ยำปลากระป๋องนะพอเราจะกินเราก็คน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้น้ำ ยำก็เราเนี่ยข้าวในเนื้อของปลากระป๋องนะ แล้วก็พร้อม พร้อมด้วย ตักข้าวสวยร้อนๆนะ นี่ ง่ายๆใช่ไหมใครๆก็ทำได้นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อนๆ รับรองเลยข้าวหมดหม้อ <laughs> หรือข้าวสามโคม นะนี่ น่ากินไหม ยำปลากระป๋องง่ายๆใครๆก็ทำได้ นี่ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ไปทำกินกันนะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดให้กำลังใจนะผู้ทำคลิปนะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะ รับชมคลิป อาหารบ้านๆอาหารแบบ ที่เราทำได้ง่ายๆนะใครๆก็ทำได้เนี่ย กินได้ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนแก่ ผู้หญิงผู้ชายนะ สามีภรรยาทำได้กินได้หมดทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ ข้อไปตักข้าวร้อนๆกินก้อนหน้านี่ก็น่าจะ ทานมื้อเย็นพอดี นี่ข้าวก็ หุงร้อน พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถูกใจ ให้ด้วยนะนี่ไปก่อนสวัสดีค่ะ